สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมเก็บเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนญาติพี่น้องของเราถ้าเก็บในนี้นะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวหายนะครับชีวิตนี้มันจะอยู่กับเราไปตลอดเลยนะครับมือถือเราจะหายแล้วก็ไปเปิดในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับหรือจะไปเปิดในมือถือของเพื่อนเราก็ได้เพียงแค่เราจำรหัสสมาชิกและรหัสผ่านเราก็สามารถไปเปิดได้เลยนะครับมันจะทำให้เราสะดวกสบายในการเติมเงินได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเราจะเติมเงินให้เพื่อนเรานะครับเพียงแค่คลิกปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับโปรแกรมมันจะใส่เบอร์โทรให้เราแบบ สมบูรณ์แบบเลยเห็นไหมครับใส่เบอร์โทรให้เราเราก็เพียงแค่เลือกจำนวนเงินอย่างเงี้ยนะครับพอเลือกจำนวนเงินแล้วก็กดปุ่มเติมเงินแค่นี้เองเงินก็เข้าของเขาแล้วนะครับมันจะทำให้เราง่ายและสะดวกสบายอย่างมาก นะครับนี่คือถ้าเกิดเราบันทึกไว้ในนี้หรือว่าเวลาเราจะโทรหาเขานะครับเพียงแค่เรากดช่วงนี้ก็ได้ครับช่องที่เป็นชื่อเขาก็ได้เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มโทรออกเลยนะครับถ้าเราจะโทรหาเขาหรือว่าไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ามุมปุ่มลบหรือแก้ไขอะไรต่างๆตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรต่างๆยกตัวอย่างวิธีการบันทึกก็ไม่ยากนะครับวิธีการบันทึกสมมติว่าการบันทึกมันจะมี2ช่องทางนะครับช่องทางที่1คือเราเติมเบอร์เขาเวลาเติมสำเร็จเนี่ยโปรแกรมมันจะถามว่าเพิ่มรายชื่อลงสมุดโทรศัพท์หรือไม่ถ้าเรากดว่าใช่ นะครับมันก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับชื่อที่อยู่เขา แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เติมเงินให้เขาเราจะเก็บไว้ในนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเวลาเราเติมเงินให้เขามันก็จะสะดวกสบายอย่างชื่อเลขขานนะครับอย่างยกตัวอย่างเราก็ใส่ นางปอปาก็แล้วกันนะครับปอปา3ตัวนะครับหมวดอักษรนะครับ เราก็ อาจจะใช้เป็นรูปแบบว่าปอปาก็แล้วกันเวลารายชื่อเยอะๆนะครับมันจะทำให้ เราหาง่ายนะครับถ้าเราแยกหมวดอักษร ส่วนที่อยู่นะครับส่วนที่อยู่เราอาจจะใส่อะไรก็ได้ที่อยู่หมู่บ้านเขาหรือโรงงานเขาอะไรต่างๆเหล่านี้ ยกตัวอย่างนายปอปานะหมู่บ้านออ่างอะไรเงี้ยเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ส่วนเบอร์โทรนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างจำลองไว้ให้ดูนะครับผมใส่เลข0ไปแล้วก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เครือข่ายนะครับ AIS แล้วก็บันทึกแค่นี้เองนะครับ โปรแกรมมันจะใช้ง่ายและทีนี้ รายชื่อมันอยู่ข้างล่างนะครับตระกูลหมวดปอปายนะครับเช่นปอปา หมู่บ้านออ่างนะครับอันนี้คือผมก็ใส่ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีอันนี้คือของอีกเบอร์อื่นเขา สมมติว่าเวลาเราค้นหารายชื่อเยอะๆเราไปค้นหาตรงไหนตรงนี้นะครับค้นหาตรงนี้เลยสมมติว่าผมใส่ปอปานะครับ ปอปาเห็นไหมครับมาเลยนะครับปอปาหมู่บ้านออ่าง สมมติว่าเราจะโทรหาเขาเราก็กดตรงนี้เลยครับมันจะโทรหาเขาเลย หรือเราจะเติมเงินให้เขาก็กดตรงนี้หรือเราจะลบหรือแก้ไขอะไรต่างๆก็เพิ่มกดตรงนี้ เอาสมมติว่าผมจะเติมเงินให้เขาผมก็คลิกปุ๊บนะครับคลิกเข้าไปเลย โปรแกรมมันก็จะใส่เบอร์ให้เราเห็นไหมครับเบอร์โทรอันนี้ผมใส่จำลองให้ดู เบอร์โทรเราเพียงแค่เลือกจำนวนเงินนะครับ เลือกจำนวนเงินแล้วก็กดปุ่มเติมเงินแค่นี้เองนะครับ เงินก็เข้าของเขาแล้วนะครับ ใช้ง่ายนะครับ โปรแกรมเนี้ยลองเอาไปลองบันทึกเล่นๆดูนะครับ หรือจะเป็นช่องที่เราเติมเงินนะครับ เราก็สามารถบันทึกไว้ได้นะครับ มันจะทำให้เราสะดวกสบายอย่างมากนะครับ ดังนั้นวิธีการ เติมใช้สมุดโทรศัพท์นะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ